ทำบุญได้ง่ายเราก็จะมีทรัพย์สมบัติ ติดตาม กายมนุษย์ของเราติดตามกายละเอียดต่อไป ไป สวรรค์หกชั้นก็ติดตามไปอย่างง่ายๆไม่ยาก วิธีการก็คือคบบัณฑิต ที่มีบุญบารมี มีคุณความดีแล้วก็มีความคิดคำพูดการกระทำ ที่เป็นเรื่องของบุญเมื่อเราไปคบท่าน จิตใจแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นไปด้วยความคิดการกระทำคำพูดเป็นบุญไปหมดเลย แล้วเราก็จะได้ทำบุญง่าย ถ้าเกิดว่าบุญนั้นเวลาทำควรตั้งใจทำ เมื่อทำแล้วควรตามระลึกนึกถึง case study คุณพ่อเป็นโรคเส้นติดอย่างรุนแรงเป็นความดันเบาหวานโลหิตในหัวใจน้อย เพราะ วิบากกรรม ฆ่าสัตว์มัดสัตว์ต้องไปฆ่าฆ่าสัตว์ ในชาติก่อน ตามมาส่งผล ตามมาส่งผล ตายแล้วไปสู่สุคติ ในสวรรค์ มี เป็น ไปเป็นยักษ์ ชั้นสูง ด้วยบุญบวช ห้าปีในพระพุทธศาสนา คือตั้งใจบวชแล้วว่าบวชห้าปี บุญบวชเนี่ยได้ช่องส่งผลก่อน ขอเสียงสาธุการนี่บุญบวชดีอย่างนี้ ปิดประตูบายด้วยนะที่ทั้งท่านที่มีบาปในอดีตบาปในปัจจุบัน ปัจจุบันก็ทำ ถ้าบวชตามประเพณี บุญบวชเพียงแค่ตามประเพณีก็จะเป็นเพียงไปเกิดเป็นเงือก ตัวเงือก ได้รับบุญที่อุทิศให้แล้ว ได้รับบุญที่อุทิศให้แล้ว ส่วนคุณตานั้น มีวิบากกรรม เป็นคนดีดีดีแต่ชอบชนไก่กัดปลาเล่นการพนัน เพราะวิบากกรรมอะไรเพราะวิบากกรรมนั้น ในการก่อนคบคนพาล เป็นคนดีเนี่ยแต่คบคนพาลแม้ชาตินี้ก็คบคนพาลอีก จึงทำให้เห็นเป็นเรื่องสนุก เรื่องที่จะไปกัดปลาตีไก่อะไรอย่างนั้น แล้วก็ ถึงคราวละโลก บุญกับบาป ได้ก็เห็นบุญคือจิตผ่องใสพอประมาณ นึกถึงบุญที่เคยทำ เอาไว้ในพระพุทธศาสนาจิตผ่องใสพอประมาณก็เกิดเป็น ครุฑ เกิดกินนอนเทพกินนอน ขออภัยไม่ใช่ครุฑเทพกินนอน ไปเกิดเป็นเทพกินนอนในสวรรค์ชั้นตาตุม ถ้าเกิดว่าบุญมากกว่านี้ ก็จะไปสูงกว่านี้ แม้เทพกินนรชั้นสูงแต่ก็เบื่อความเป็นเทพกินนรนี้อยากจะสูงขึ้นไป อยากจะเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นไป เมื่อไปถึงตรงนั้น เมื่อไปอยู่จุดตรงนั้นก็อยากจะเปลี่ยนให้สูงขึ้นไป แต่มันยากแหละ ก็ต้องรอบุญจากลูกหลาน เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยสำคัญ สำคัญมากสำหรับผู้ที่ออกเดินทาง <coughs> และสำคัญมากในโลกปัจจุบัน ปัจจุบันก็ต้องมีบุญเช่นเดียวกัน ตอนยังเป็นมนุษย์อยู่ก็ต้องมีบุญ ต้องทำบุญ ให้บุญนั้นเกิดขึ้นในใจ โดยเฉพาะไม่คบคนพาลเป็นบุญอย่างหนึ่ง คบบัณฑิตเป็นบุญอย่างหนึ่ง บูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นบุญอย่างหนึ่ง การบูชามหาธรรมกายเจดีย์นั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นบุญใหญ่มาก เพราะบูชาพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทุกพระองค์เลยส่งบุญมาที่นี่ เราบูชาท่านก็ได้บุญเต็มที่ พระอาจารย์เองเนี่ยมีความสุขเมื่อไปอยู่ที่หน้าเจดีย์นั้น ก่อนที่จะบูชาเจดีย์รู้สึกมีความสุข เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เลยสมาทานมั่นว่าเราเนี่ยจะบูชาเจดีย์ไปจนตายเลยทีเดียว ขอเสียงสาธุการเรื่องอะไรจะไปที่อื่น <laughs> เราอยู่ตรงนี้มีความสุข เพราะนั้นเราก็อยู่กับเจดีย์นี่แหละ ให้มีความสุขจนกระทั่งถึงบัดนี้ บัดนี้ก็สิบสามปีแล้ว ครบสิบสามปีไปเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคม สำหรับช่วงกลางคืน ส่วนช่วงกลางวันนั้นก็ประมาณเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยสำคัญมาก เราดูว่าเรามีความสุขไหม เรามีความผ่องใสไหม เราคิดเรื่องดีๆออกไหม ปัญญาเกิด ความสุขเกิด ความบริสุทธิ์เกิด ความรู้แจ้งเกิด เป็นบุญ แต่ถ้าเกิดว่าความหมองเกิด ความอึดอัดเกิด ความเดือดดาลเกิด ความเจ็บปวดทุกข์ร้อนเกิด อ้าว บาป นั้นเราก็จะต้องละบาปมากไปด้วยหิริโอตตัปปะ เห็นภายในอบาย ท่านใดยังไม่เคยเห็นภายในอบายใน YouTube มีหมด ใน YouTube ไปดูได้เลยนรกอะไรก็ว่าไปนั้น แอนิเมชัน สาม ดี ล่าสุดนรก ยมโลกนรก มีหมดเลย สวรรค์มีหมด เราไปดูกันได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเห็นภายในอบาย เห็นคุณของพระนิพพาน ไม่เว้นว่าแต่เกิดแล้ว แต่ว่าเราจะไปที่สุดแห่งธรรม ถึงอย่างนั้นเราก็จะต้องมีบุญพิเศษคืออายุยืน อายุยืนที่จะได้สร้างบุญบารมีให้มากๆโดยการปล่อยปลา แล้วก็จะทำบ่อยๆให้เป็นผังสำเร็จอีกด้วยขอเสียงตรุการ เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่กมิตรอากงบุญมาสุภาวิมลพันธ์ ขออนุโมทนาขอให้อากงนั้นมีวิมานมีความสุขมีบริวารเพิ่มมากขึ้นจงทุกประการเถิดสาธุอันธมยังบุตตสาภควันโต